ได้มาแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ เราลองกินร้านแรก นี่คนผัดคนนี้เลย อ่า อ่าเขาก็จะราด ราดมาให้เลย อ่ะ กินเลยค่ะ
เป็นแบบนั้น
นี่ไส้ก็จะมี เป็นผักแล้วก็เป็นหอย ร้อนๆเลยค่ะ
หอยน่ารักน่ารัก
อ๋อส่วนบ้านเราอะค่ะ อ่ะ ชิมชิมเลย ชิมเลยค่ะ เป็นไง
ได้
อร่อยไหม
พอได้อยู่
อร่อยสิ
ไอ้คุณกินไง
นี่ค่ะ
อือ
อืม อร่อย อร่อยอยู่ อร่อยมัน อร่อยแบบ เราสวนบ้านเรา เอาเนี่ยหอย คีบหอยดิเนี่ย น่ากินมากๆ อ่ะ หอยอ่ะมัมมัม โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะทุกคน อร่อยค่ะ ผ่าน